ตอนปุ๋ยหมัก
ถ้าไม่ทานแล้วครูขอก็แล้วกันนะจ๊ะ
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมคุณครูมาขอเศษข้าวล่ะ
หรือว่าคุณครูไม่มีตังค์ซื้อข้าวอ่ะ
พูดเรื่องอะไรกันเหรอจ๊ะเด็กๆหืม
เปล่าครับ
กินอิ่มกันแล้วใช่ไหมครูขอนะ
หอ เศษอาหาร
ยุ้ยอึหมา ครูเป็นกระสือ
อ้าวมาก็ดีแล้วจ้าครูกำลังทำปุ๋ยหมักช่วยลดโลกร้อนอยู่จ้า
ช่วยได้เหรอครับคุณครู
ก็เศษอาหารถ้าปล่อยทิ้งเอาไว้นะมันก็จะเกิดก๊าซมีเทนหากเรากำจัดมันด้วยการเผาไฟก็จะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้โลกร้อนขึ้นอีกขยะพวกนี้นำมาหมักรวมกับมูลสัตว์และสารเร่งจุลินทรีย์เราก็ได้ปุ๋ยหมักไปบำรุงต้นไม้ให้งอกงามนะจ๊ะ
คุณครูครับเรามาทำปุ๋ยหมักกันเถอะครับ
เออเราขอตัวนะไทซันไม่ถูกกับอึหมานะ
ไม่ได้
ไม่เอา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 
<laughs>